สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะ คือเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงมากด้วยนะคะ คือจะตีความได้ไหมคะว่ายังมีความกังวลใจที่ทำให้คนนั้นยังเข้าไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอยู่ค่ะ
ความจริงนะครับความตึงเครียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นหนึ่งผมขอใช้คำว่าครับว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ all time high ใหม่แล้วก็ทำ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่อง ถามว่ามันเป็นทีน่าเทรดหรือเปล่าช่วงนี้นะครับผมคิดว่าไม่ได้เป็นทีน่าเทรดนะครับสินทรัพย์อื่นๆก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้นะครับนั้นเองคิดว่าไม่ใช่ทีน่าเทรดนะครับณณภาวะณตอนนี้ ถ้าเกิดเราไปดูจาก Liberation Day นะครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีดีลอะไรบางอย่างออกมานะครับแล้วก็อัตราภาษีศุลกากรที่คุณทรัมป์ประกาศออกมาที่อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเชื่อว่าพอเจรจากันได้ครับอัตราภาษีเนี่ยไม่น่าสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงยังไงนะครับก็น่าจะมีดีล some sort of a deal ออกมาระหว่างประเทศอเมริกากับประเทศจีนนะครับแล้วก็ในมุมของเรื่องการส่งออก rare earth ไปยังอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับก็คิดว่ามันน่าจะมีการผ่อนคลายลง
ตลาดโลกผันผวนมากตั้งแต่วันศุกร์มาจนถึงวันจันทร์นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราปิดไปนะคะ ก็เลยไม่ได้เจอผลกระทบรุนแรงมากนักนะคะ มาอีกทีบรรยากาศก็ดูคลี่คลายแล้วนะคะ แต่ถ้ามาสำรวจอาการตอนนี้ถือว่าพ้นจากความกังวลใจแล้วหรือยังคะคุณกรณ์คะ
ก็ถ้าเกิดดูจาก sentiment ตลาดเมื่อเช้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง trade war เนี่ยก็ยังคงอยู่กับเราไปนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเช้านี้ตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว A share หรือตัว H share ก็ตามนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง trade war ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ sentiment โดยรวมก็ยังอยู่ในภาวะปิดรับความเสี่ยงอยู่นะครับก็คือถือว่าเช้านี้แดงเดือดนะครับแดงเดือดหมดเลยนะครับตลาดหุ้นปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะ คือ เอ่อ เห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงมากด้วยนะคะ คือจะตีความได้ไหมคะว่ายังมีความกังวลใจที่ทำให้คนนั้นยังเข้าไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอยู่ค่ะ
ครับความจริงนะครับความตึงเครียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นหนึ่งผมขอใช้คำว่าครับว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ all time high ใหม่แล้วก็ทำ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับความจริงเนี่ยผมคิดว่าในมุมของเรื่องความตึงเครียดหรือว่า Geopolitics อะครับมันเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยที่ drive หรือว่าที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ความจริงเนี่ยมันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อีกปัจจัยอื่นก็คือ หนึ่ง ก็คือการที่เฟดนะครับเขากลับมาลดดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งโทษครับกลับมาลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนนะครับ เพราะว่าเวลาเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้ตัว bond yield หรือว่าตัว real yield มีการปรับตัวลงนะครับ ซึ่งโทษครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนส่วนใหญ่อะครับราคาทองคำเนี่ยมันจะวิ่งสวนทางกับตัว real yield นะครับก็คือทองคำขึ้น real yield ก็จะมีการปรับตัวลงนะครับนั่นเองการที่เฟดลดดอกเบี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าความจริงนอกจากเรื่อง geopolitics แล้วนะครับกับเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยแล้วครับก็คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับมันก็มี flow ไหลเข้า อี ที เอฟ ทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเองเนี่ยผมคิดว่า ความไม่แน่นอนนะครับก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับแต่มันมีปัจจัยอื่นๆที่หนุนให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ บางคนบอกว่าอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ทีน่า นะคะ หรือว่าคือ there is no alternative asset อื่นๆให้เลือกนะคะ
ครับ
คือมีเงินเฟ้อที่เหมือนจะมาจากสงครามการค้านะคะ แต่ว่าดอกเบี้ยเฟดก็ลดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรแล้วจะปลอดภัยก็เลยมุ่งเข้าหาทองคำ เพราะว่าดอลลาร์เองก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจช่วงหลังๆกับเรื่องของปัญหาหนี้ปัญหาการคลังอเมริกานะคะ คุณกรณ์มองยังไงคะ ไอเดียนี้จริงไหมคะ
คือคือการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำอะครับถามว่ามันเป็นทีน่าหรือเปล่านะครับอันเนี้ยคำว่าทีน่าเดี๋ยวขอขอขยายความแล้วกันนะครับมันเป็นเป็นว่า there is no alternative นะครับก็หรือที่หมายความว่ามันไม่มีสินทรัพย์อื่นๆที่สามารถลงทุนได้นะครับซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำอะครับมันไม่ใช่เป็นภาวะทีน่าละกันนะครับเพราะว่าความจริงถ้าเกิดเราไปดูในมุมของเรื่อง movement ก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ ตลาดหุ้นหลายตลาดครับก็มีการทำ all time high มาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ยู เอส ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ก็ทำ new high นะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ทำ new high นะครับดังนั้นเองเนี่ยถามว่ามันเป็นทีน่าเทรดหรือเปล่าช่วงนี้นะครับผมคิดว่าไม่ได้เป็นทีน่าเทรดนะครับสินทรัพย์อื่นๆก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้นะครับดังนั้นเองคิดว่าไม่ใช่ทีน่าเทรดนะครับณณภาวะณตอนนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนถ้าเรามาดูปัจจัยที่เป็นปัจจัยซึ่งสร้างความผันผวนให้กับตลาดนะช่วงนี้ก็คือเรื่องของสงครามการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ รอบนี้ดูจะเข้มข้น
ครับ
เพราะว่าทั้งภาษีในระดับที่สูง ทั้งสินทรัพย์ที่เป็นประเด็นเรื่องของแร่ธาตุหายากที่ถูกยกขึ้นมาคุยกัน
ครับ
หรือกระทั่งเรื่องซอฟต์แวร์ของอเมริกาก็ตามนะคะคุณกรณ์ประเมินความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน
อืมอืม ครับ
รอบนี้เนี่ยรุนแรงแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหนคะ
ครับคือถ้าเกิดเรา เขาเรียกว่าเรา study หรือว่าเราสังเกตพฤติกรรมของทรัมป์นะครับ โดยเฉพาะทรัมป์กับจีนเนี่ย หรือว่าทรัมป์กับหลาย ๆ อย่างครับ คือถามว่าการที่เขาขึ้นภาษีมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าตกใจหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่า อาจจะไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตพฤติกรรมของทรัมป์ดูตั้งแต่ช่วง Liberation Day ก็คือช่วงเดือนเมษายนใช่ไหมครับ มันอาจจะไปลิงก์กับอย่างที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่อง the art of deal นะครับ ก็คือว่าเวลาเราจะไป negotiate กับประเทศอะไรไหนๆนะครับ เราต้อง start แบบแบบเมื่อคือมาก่อนก็คือ start big ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา negotiate กันเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ Liberation Day แล้วนะครับ หรือว่าย้อนกลับไปดูทรัมป์ในอดีตนะครับ เขาก็จะเริ่มแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่อะไรที่มันหนักหน่วงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดโต๊ะเจรจา แล้วก็ค่อยผ่อนคลาย หรือว่าค่อยมีดีลอะไรบางอย่างออกมานะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ เราก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับว่า ถึงแม้เนี่ยอเมริกาจะขู่ขึ้นภาษีต่อจีนเนี่ยในอัตรานำอัตราภาษีนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทั้งสองประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออเมริกา ถ้าเกิดเขายังคงสมมติว่าเขาโดนภาษีแบบนี้จริงนะครับ ผมคิดว่า มันกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งสองประเทศนะครับ นั้นเองผมก็เชื่อว่าทั้งสองประเทศเนี่ยพร้อมมานั่งโต๊ะเจรจาในมุมของเรื่องตัว trade deal นะครับ หรือว่าในมุมของเรื่องตัวภาษีศุลกากรนะครับ หรือว่าจะเป็นในมุมของเรื่องการส่งออกเทคโนโลยีจากอเมริกาไปยังประเทศจีนนะครับ หรือว่าในมุมของประเทศจีนเองนะครับ ตอนนี้ที่เขามีการควบคุมนะครับ หรือว่าทำให้การส่งออกไอ้พวก rare earth นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นประเด็นอยู่ครับ ไปยังไปยังประเทศอื่นเนี่ยมันยากขึ้น ก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วประเด็นต่างๆเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยจะสามารถตกลงอะไรกันได้มากขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูจาก Liberation Day นะครับ ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีดีลอะไรบางอย่างออกมานะครับ แล้วก็อัตราภาษีศุลกากรที่คุณทรัมป์ประกาศออกมาที่อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่า พอพอเจรจากันได้ครับ อัตราภาษีเนี่ยไม่น่าสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้นะครับ เชื่อว่ายังไงยังไงนะครับ ก็น่าจะมีดีล some sort of a deal ออกมาระหว่างประเทศอเมริกากับประเทศจีนนะครับ แล้วก็ในมุมของเรื่องการส่งออก rare earth ไปยังอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะมีการผ่อนคลายลงนะครับ หรือว่าสิ่งที่จีนเขาขู่อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีดีลอะไรออกมาได้ มันก็น่าจะมีการเขาเรียกว่า balance แล้วกันนะครับ ของทั้งสองฝ่ายลงนะครับ
แต่คือถ้าเตรียมตัวสำหรับ worst case นะคะเกิดตกลงกันไม่ได้
อืม
เก็บภาษีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ จำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายากจริงๆเนี่ยนะคะ เอ่อ เสียหายขนาดไหนคะคุณกรณ์ทั้งสองฝ่าย
ครับ ก็ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้นะครับ สมมติว่าทั้งสองประเทศนี้ตกลงกันไม่ได้ ผมก็คิดว่าทั้งสองประเทศเนี่ยน่าจะมีความเสียหายพอสมควรนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยอะครับห่วงโซ่อุปทานของสินค้าในประเทศอเมริกาครับ โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นสินค้าพวกแบบเซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ มันก็ยังคงต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานของประเทศจีนอยู่นะครับ ประเทศจีนก็ต้องพึ่งพาอเมริกาอยู่นะครับ ดังนั้นเองถ้าเกิดเขาไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งสองประเทศนะครับ ก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อกลับมาเร่งตัวนะครับ หรือว่าการลงทุนของทั้งสองประเทศในบางประเภทเนี่ยก็อาจจะมีการชะลอตัวลงไปนะครับ
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี ที่อาจจะไม่ได้โตได้เหมือนที่ตลาดกำลังคาดการเอาไว้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้าจะประเมินสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะคะ จะเป็น noise กระทบกับตลาดชั่วคราว หรือว่าคืออาจจะถึงขั้นกระทบกับ fundamental หรือว่าพื้นฐานของตลาดกำไรตลาดสภาพเศรษฐกิจในอนาคตคะคุณกรณ์
ครับ ในมุมของตัวผลกระทบตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าเกิดเป็น base case scenario ของเราก็คือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกันมาเจรจากันได้ แล้วก็อัตราภาษีเนี่ยไม่ได้สูงเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่ามันยังเป็น noise อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูในแง่ของ fundamental ต่างๆนะครับ ปัจจัยพื้นฐานของตลาดโดยรวมแล้วเนี่ยมันยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรู้กันแล้วครับว่าแนวโน้มกำไรมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าวันนี้เลยนะครับตลาด ในมุมของตลาดหุ้น ยู เอส เนี่ยก็กำลังเข้าสู่ earning season นะครับ ซึ่งวันนี้เลยก็จะมีธนาคารใหญ่ๆอย่างเช่น เจ พี Morgan Goldman Sachs Citibank Wells Fargo ออกมาประกาศผลประกอบการนะครับ ดังนั้นเองเราก็จะประเมินได้เบื้องต้นแล้วครับว่า กำไรบริษัทจดกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับที่มันแข็งแกร่งมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะครับ ในไตรมาสสามเนี่ยมันยังแข็งแกร่งต่อไปหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันยังแข็งแกร่งต่อไป ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วครับตลาดก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวเกี่ยวกับ earnings มากกว่า noise ในมุมของเรื่อง trade war นะครับ
ค่ะ นี่คือฝั่งของหุ้นนะคะ ทีนี้นอกจากฝั่งของหุ้นฝั่งของ Equity แล้วนะคะ แน่นอนว่าสินทรัพย์ที่มาแรงมากๆตอนนี้ก็คือกลุ่มของโลหะมีค่านะคะ ทั้งทองทั้ง silver เลยนะคะ ทองบวกไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ silver ปีนี้บวกแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ กับทองคำนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ หลังๆนี้ราคาพุ่งสูงขึ้นมามากนะคะ มองว่าทองคำ บางคนเนี่ยบอกว่าจะเป็น currency สกุลรองจาก ยู เอส ดอลลาร์ หรือกระทั่งว่าจะเป็น reserve asset ก็ตามนะคะ ก็ทำให้ความสนใจกับทองคำเนี่ยมากขึ้นนะคะ
อืม
คุณกรณ์แนะนำการลงทุนทองคำณจังหวะราคานี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ความจริง คือตอนนี้ครับราคาทองคำเนี่ยมันเรียกว่าแบบโอ้โหแบบ ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ all time high แล้ว all time high ใหม่แล้วก็ all time high ต่อไปนะครับเห็นนักวิเคราะห์หลายๆสำนักเนี่ยก็ปรับเป้าขึ้น แบบไม่หยุดเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับเราคิดว่านะครับแนวแนวต้านแรกหรือว่า แนวต้านแรกที่เรามองว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสไปทดสอบเบื้องต้นแล้วกันนะครับ เราคิดว่าประมาณสัก สี่พันสามร้อย นะครับ แต่ถามว่าแล้วลงทุนในทองคำเนี่ยผมเชื่อว่าในมุมของเรื่องการบริหาร portfolio นะครับทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถมีเอาไว้เป็น portfolio diversifier ได้นะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ในช่วงที่ผ่านมาครับหรือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ตลาดหุ้นโลกเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ยุโรป ปรับตัวกันทั่วหน้านะครับ แต่มีสินทรัพย์หนึ่งที่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ก็คือราคาทองคำนะครับ ซึ่งเรามองว่านักลงทุนนะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการเข้าไปเทรดทองคำแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วกะน้ำหนักกะจังหวะยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวแบบ
ค่ะ
ซื้อไปปุ๊บก็พอขายไปปุ๊บก็เหมือนขายหมูเนาะเพราะราคาทองคำก็ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราเชื่อว่านะครับถ้าเกิดนักลงทุนที่เป็นนักลักษณะจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ อาจจะมีทองคำเอาไว้นะครับสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ เพื่อเป็น portfolio diversifier เพื่อเอาไว้กระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะครับยกตัวอย่างเช่น เมื่อไหร่ที่มันมีภาวะอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับ แน่นอนครับว่าการที่ทองคำเนี่ยมันมี status ก็คือเป็น safe haven นะครับ การที่พอร์ตของเราเนี่ยสินทรัพย์อื่นอาจจะมีการปรับตัวลงก็จริงนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีทองคำเอาไว้ตรงนี้นะครับ เราก็อุ่นใจได้นะครับว่ามันอาจจะมีบางสินทรัพย์บางประเภทที่สามารถช่วยให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรับตัวลงเท่ากับตลาด หรือว่าแย่เท่ากับตลาดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วนั่นเองถามว่าทองคำเนี่ยควรเอายังไงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดในมุมของเรื่องการจัดพอร์ตนะครับ เอาไว้ปรับพอร์ตไว้เป็น portfolio diversifier ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเราจะถือว่าเป็น Portfolio Diversifier นะคะ สัดส่วนมันควรจะต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ของพอร์ตคะคุณก่อ
ครับ ครับ ก็เอาไว้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันถือว่าเป็น alternative asset นะครับ เราไม่ควรลง alternative asset เยอะจนเกินไปใน
อืม
portfolio ของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะมันมันเอาไว้แค่เป็น
ค่ะ
diversifier เนาะมันไม่ใช่เป็น
อื ม
core asset ในพอร์ตการลงทุนของเรานะครับ ก็คิดว่าห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
เหมาะสมแล้วนะครับ